สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แตงกวาค่ะโตแล้วค่ะเพื่อนๆกินได้แล้วค่ะ ลูกใหญ่แล้ว ลูกใหญ่ลูกเล็ก หลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ กินได้แล้วค่ะ วันนี้มีหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ กินได้แล้ว ลูกเล็กลูกใหญ่มีค่ะ ตอนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ชุ่มฉ่ำ รู้สึกว่าแตงรุ่นนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกเล็กค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่หน่อยนะ รอบที่แล้วลูกเล็กๆ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยยังเล็กๆอยู่ น้องหอย น้องหอยจ้ะ น้องหอยอยากกินแตง เอาน้องออกไปก่อน เข้าป่าไป ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ยังไม่เก็บ ดอกเหลืองเต็มต้นเลย คือดอกตัวผู้อันนี้ ยังเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆนู่น ลอดไปทางโน้นก็มี กินได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่เก็บ วันนี้ไม่ว่าง เจอแต่น้องหอยนี่แหละ เก็บน้องหอยก่อน ไปกิน กินหญ้าก็ได้เยอะแยะ ป่าหญ้าเต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีถึงยอดแล้ว นี่ค่ะ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อนะคะ ช่วงที่ยังไม่ได้ปลูกก็ซื้อกินตลอดเลยค่ะ ดอกเหลืองอลามเลย ดอกตัวผู้ค่ะ วันนี้พามาชมแตงกวานะคะ ยอดขึ้นไปบนนู้นสุดสุดค้างแล้ว จับหัวให้ลงมาข้างล่าง ลูกยังเล็กก็มี ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะได้กินหลายลูกอยู่ นี่เริ่มโตแล้วค่ะ ต้นนี้อยู่ใต้ต้นมะละกอไม่ค่อยงามค่ะเพื่อนๆโดนมะละกอคุม มะละกอก็ใหญ่แล้วค่ะ ได้น้ำรอบนี้ เอาอันนี้ออกก่อน เข้าป่าไป ได้หลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆมะละกอเดี๋ยวจะได้กินส้มตำแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เอาออกได้อยู่ เด็ดใบเขาออกมันเกะกะ <laughs> เกะกะอย่างเกะกะค้างแตง โดนคุมไม่งามเลยค่ะต้นนี้ แตงกวา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตรงนี้มีอีกสี่ล้อยางค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สี่ล้อยาง นี่ลูกเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกเป็นแถวเลย หนึ่งสองสามสี่ เรียงไปถึงบนยอดเนี่ยมีแต่ลูกค่ะเพื่อนๆแต่ก็ต้องรอว่าเขาจะติดหมดทุกลูกไหม ช่วงนี้ฝนตกน่าจะติดนะคะอากาศเย็นค่ะ เป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ